ข้อสิบสองจงหาอ้าวมีคนออกไปเลยฮะงอนหรือเปล่าฮะจงหาคู่อันดับของจำนวนตรรกยะ นะจงหาคู่อันดับของจำนวนตรรกยะตรรกยะแปลว่าอะไรนะเศษส่วน นะเด็กๆตรรกยะแปลว่าเศษส่วนจงหา คู่อันดับที่ทั้ง x และ y เนี่ยเป็นเศษส่วนเป็นตรรกยะทั้งคู่เลย ซึ่งเป็นคำตอบของระบบ สมการหนึ่งบวก x บวก xy เท่ากับ x กำลังสอง นะฮะกับ x กำลังสอง คูณกับ เนี่ยก้อนเนี้ย นะมีสองสมการมาให้ครับ มีสองสมการมาให้แล้วก็มีสองตัวแปรด้วยแปลว่าต้องแก้หลุด ถูกปะพี่ดอนนะฮะแปลว่าต้องแก้หลุดแต่เราจะแก้หลุดหรือเปล่าไม่รู้ฮะเอาละพร้อม อันบนให้มาเล็กๆครับ หนึ่งบวก x บวก xy บวกเท่ากับ x กำลังสองไอ้ด้านล่างนี่ก้อนเบิ่มเลยนะฮะเห็นไหมด้านในเนี่ยมันมีสองก้อนนะมีอันนี้กับมีหนึ่ง นะอ่ะพี่ดอนง่ายๆพี่ดอนพอจะเห็นแล้วแหละว่ามีตัวตัวผูกกันอยู่ ตัวเนี้ยเหมือนกัน และเนี่ยคูณเข้าเนี่ยน่าจะเป็น x นะแล้วก็อะไร xy เออน่าจะมีตัวที่มันโยงคู่กันอยู่อ่ะต้องจัดรูปครับเด็กๆต้องจัดรูปอ่ะยังไงฮะ เอ่อเด็กๆพี่ดอนมาดูสมการเบอร์เบอร์สองก่อนนะพี่ดอนให้นี้เป็นเบอร์หนึ่ง พี่ดอนให้นี้เป็นเบอร์สอง จากสมการเบอร์สองเนี่ย x กำลังสองตัวเนี้ยคูณเข้าได้ ใช้สมบัติการอะไรนะสมบัติการแจกแจงนะฮะ นะพี่ดอนใช้สมบัติการแจกแจงนะ ชึบ อ่าโอเคน่าจะได้เห็นภาพมันก็จะกลายเป็นอะไรลูกมันก็จะกลายเป็น x กำลังสองคูณกับหนึ่งบวก y คูณกับ x บวก y บวก x กำลังสองคูณหนึ่งก็ได้ x กำลังสอง โอเค นะอันนี้คือจากสมการเบอร์สองนะ นะจากสมการเบอร์สองนะชึบชึบชึบ ทีนี้พี่ดอนจะไปโยงกับเบอร์หนึ่ง เพราะว่าไอ้ x กำลังสองเนี่ยเห็นไหมมันถูกแทนที่ด้วยก้อนนี้ได้ ถามว่าทำไมถึงแทนที่ก้อนนี้มันเกิดประโยชน์อะไรไหมลองลองลองคิดดูนะฮะ เอามาแทนลงในก้อนนี้ ชึบ เห็นไหมว่าหนึ่งกับหนึ่งเนี่ยจะถูกตัดทอน เห็นไหมมีความเก๋รออยู่ มีความเก๋รออยู่ฮะเด็กๆลองดูฮะก็จะกลายเป็นอะไรครับ x กำลังสองคูณหนึ่งบวก y นะคณิตศาสตร์เวลามันทำบรรทัดหนึ่งมันมีเหตุผล มันมีเหตุผลว่าทำไมทำไมทำไมนะมันทำแล้วมันต้องเกิดประโยชน์ใช่ไหมไม่เกิดประโยชน์อาจจะต้องถอย หรือบางทีเกิดประโยชน์ก็ไปไม่ถึงคำตอบก็มีนะถอยกลับมา อาจจะดูแบบ หนทางอื่นนะฮะ อ่ะ x กำลังสองครับพี่ดอนแทนด้วยก้อนนี้เนี่ย x กำลังสองในแทนด้วยก้อนนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งบวก x บวก xy นะแทนด้วยก้อนนี้นะชัดไหม ชัดนะ พรึบชัดเลยครับผมชัดเลยแต่ว่าตัดเลย ตัดเลย นะ แล้วน้องดูฮะ ว่ามันเป็นยังไงต่อ นี่ นะข้างหลังนี่พี่ดอนบอกเลยเห็นแสงสว่างแล้ว ดึง x ออกได้หนึ่งบวก y ชัดปะล่ะ ชัดสิครับ เพราะอะไรครับ เพราะมันมีตัวร่วม อีกครั้งหนึ่งแล้วครับ มันแปลว่าน้องมาทางถูกละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่ว่า นะมันมาทางถูกแล้วเพราะมันสามารถดึงตัวร่วมได้อีกทีหนึ่ง จริงๆไม่ได้ดึงแค่นี้นะ ดึงอีเจ้า x ได้ด้วยนะ เดี๋ยวพี่ดอนนี่ x กำลังสองกับ x ตัวหนึ่งดึง x ได้ตัวหนึ่งนะ งั้นพี่ดอนขอทำการดึงตัวร่วม ดึง x กับหนึ่งบวก y โอ้ สีแดง สีชมพูเลย sorry ฮะ ดึง x กับหนึ่งบวก y ออกมานะวนอีกรอบนะครับ วนอีกรอบนะครับ นะจากสมการเบอร์สอง พี่ดอนเอาไอ้ x กำลังสองเนี่ยคูณเข้าไป เขาเรียกสมบัติการแจกแจง x กำลังสองคูณเข้าไปก้อนแรก บวก x กำลังสองคูณเข้าไปหาหนึ่งได้ x กำลังสอง นะ พอเสร็จปั๊บ นะ พอได้บรรทัดเนี้ย เจ้า x กำลังสองเนี่ย จากสมการที่หนึ่งเนี่ย x กำลังสองเนี่ยมันคือก้อนนี้ พี่ดอนก็แค่แทน x กำลังสองเป็นก้อนนี้ โอเคไหม นะครับ แล้วพอเสร็จปั๊บหนึ่งกับหนึ่งเนี่ยมันตัดกัน บรรทัดต่อมาพี่ดอนแค่ดึง x ออกข้างหน้าเหมือนเดิมเลยลูก เหมือนเดิมเป๊ะเลย นะ พี่ดอนแค่ดึง x ออก พอดึงออกเสร็จปั๊บเนี่ย x เนี่ยดึงออกไปมันเหลือหนึ่ง ส่วน x กับ y อ่ะดึง x ไปปั๊บมันจะเหลือ y นะ ซึ่งพอมาถึงบรรทัดเนี่ยน้องจะเห็นข้างหน้ากับข้างหลังที่มีหน้าตาเหมือนกันคือหนึ่งบวก y และ x ข้างหน้ามีสองตัวข้างหลังมีหนึ่งตัวก็สามารถดึงตัวร่วมออกมาได้ พี่ดอนเห็น x กำลังสองกับ x พี่ดอนก็เลยดึง x ออกมา พี่ดอนเห็นหนึ่งบวก y เหมือนกันเลย การดึงตัวร่วมพี่ดอนก็เลยเดเลยดึงหนึ่งบวก y ออกมา พอดึงเสร็จปั๊บถามว่าข้างหน้าเหลืออะไร ข้างหน้าเหลือ x อีกตัวหนึ่งใช่ไหม x คูณกับ x บวก y ข้างหลัง x ก็ดึงไปแล้ว ไอ้หนึ่งบวก y ก็ดึงไปแล้ว หมดไหม หมด ถ้าดึงออกไปแล้วหมดน้องต้องใส่เลขหนึ่ง ถามว่าใส่เพื่อ ก็เพื่อเวลาหนูน้องคูณกลับมา มันจะได้ได้ตัวเดิม อ่ะ ทันนะฮะ ทันนะฮะ เก โอเค ทันนอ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 พิมพ์มาเรื่อยๆได้นะฮะ เอาละนะ นะอ่ะนิดนึงฮะคูณเข้านิดเดียวฮะ x เหมือนเดิมหนึ่งบวก y เหมือนเดิม อันนี้คูณเข้านิดหนึ่ง มันก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวก xy บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์ ซึ่งเด็กๆดูให้ดีครับนี่คือสามวงเล็บหรือสาม factor ที่คูณกันแล้วได้ศูนย์ นี่คือสามวงเล็บหรือสาม factor ที่คูณกันแล้วได้ศูนย์ แปลว่าอะไร ก็แปลว่าก้อนใดก้อนหนึ่งต้องมีค่าเป็นศูนย์ นะฮะพี่ดอนใช้คำว่าต้องนะแต่ใช้คำว่าก้อนใดก้อนหนึ่งนะแปลว่าก้อนแรกอาจจะเป็นศูนย์หรือก้อนที่สองอาจจะเป็นศูนย์หรือก้อนที่สามอาจจะเป็นศูนย์ นะเขาเรียกทฤษฎีบท fractional equation ทฤษฎีบท factor มันไม่มีทางครับที่แต่ละตัวไม่เป็นศูนย์แล้วจะคูณกันแล้วเป็นศูนย์นะไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ มันถ้าคูณกันเป็นศูนย์แปลว่าก้อนใดก้อนหนึ่งต้องมีค่าเป็นศูนย์ ปึ๊บ นะฮะเอาละแปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันก็จะได้ x ก้อนแรกเท่ากับศูนย์หรือ พี่ดอนใช้หรือนะ นะถ้าเด็กๆดูคลิปแล้วเท็จหรือเท็จเป็นเท็จนะถ้าจริงโผล่มาตอบจริงมันแปลว่าจริงแค่ก้อนใดก้อนหนึ่งก็พอ นะหรือหนึ่งบวก y เท่ากับศูนย์ หรือก้อนสุดท้าย x กำลังสองบวก xy บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ เห็นไหม นะก้อนใดก้อนหนึ่งต้องมีค่าเท่ากับศูนย์ นะ ก็ไปต่อนะ นะทันยังเอ่ยทันยังเอ่ย เอาละทีนี้ ทีนี้ เอมันห้ามอะไรหรือเปล่า นะมันห้ามอะไรหรือเปล่าโจทย์ก็พูดอะไรไหมโจทย์ก็พูดแค่ว่าจงหาอะไรนะคู่อันดับของจำนวนตรรกยะ x กับ y ทั้งหมด เอโจทย์ไม่ได้บังคับเอ๊ะเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นศูนย์หรือเปล่าได้ไหม ต้องลองแทนไปสิครับ ลองแทนไปสิครับ นะฮะ x เท่ากับศูนย์นี่พี่ดอนลองแทนในสมการที่หนึ่งอ่ะง่ายๆลองแทน x กับศูนย์ดูเกิดอะไรขึ้น หนึ่งบวกศูนย์ใช่ไหมใช่ไหมแทน x เป็นศูนย์แทน x เป็นศูนย์ แทน x เป็นศูนย์หนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ใช่ไหม ไม่ใช่ เห็นป่ะ แสดงว่า x เท่ากับศูนย์นี่ impossible เป็นไปไม่ได้เพราะไปแทนลงในสมการที่หนึ่งแล้วมันไม่จริง เคสที่สองเหมือนกันครับ เคสที่สองได้อะไรหนึ่งบวก y เท่ากับศูนย์ แปลว่าอะไรแปลว่าได้ y เป็นลบหนึ่ง ลองไปแทนซิ ลองไปแทนซิได้ x ไหมถ้าได้ x ก็แปลว่ามีคู่อันดับโผล่มาละ นะฮะแทน y เท่ากับลบหนึ่งในสมการที่หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ แทน y เป็นลบหนึ่งกลายเป็นอะไร หนึ่งบวก x แทน y เป็นลบหนึ่งลบหนึ่งคูณ x ก็ได้ลบ x เท่ากับ x กำลังสอง นะฮะเสร็จปั๊บ x กับ x ตัด x กำลังสองเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้น x เท่ากับอะไรลูก ตอบพี่ดอนดิ นะฮะเร็วตอบมาในแชทดิ x กำลังสองเท่ากับหนึ่ง x เท่ากับอะไรลูก ดึงช้าให้แล้วนะเด็กๆนะช่วยกันตอบหน่อย x กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ขอบคุณครับบวกลบหนึ่งขอบคุณครับน้องรักนะฮะ มี private message โผล่มาฮะบวกลบหนึ่งเก่งมากน้องรักหนึ่งกับลบหนึ่ง ชึบนะฮะ เรียบร้อยนะครับมาแล้วครับสองคู่อันดับครับ นะเพราะฉะนั้นจะได้คู่มาแล้วฮะ x เป็นหนึ่ง y เป็นลบหนึ่ง x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบหนึ่งมาแล้วสองคู่ น่ามาแล้วสองคู่ และหรืออันสุดท้ายนะ เตรียมแล้วนะเตรียมตอบแล้วนะ ชึบ พี่ดอนใช้ปากกาสีดำแบ่งเส้นนะฮะ นะ เรียบร้อยเนาะ x กำลังสองบวก xy บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ นะ x กำลังสองบวก xy บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์แก้ยังไงอะ ยากละทีนี้ใช่ไหม นะไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ไม่ยาก นู่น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 เบอร์หนึ่งเขาให้อะไรมา เบอร์หนึ่งเขาให้อะไรมาครับพี่น้อง นะมีสองเว แทน x กำลังสองด้วยก้อนนี้ นะมีสองเว นะแทน x กำลังสองด้วยก้อนนี้แทนเข้าไป ชึบเห็นไหม เออ กับอีกเวนึงแทน x y x y อยู่เฉยๆ อันนี้ย้ายเป็นลบ ย้ายเป็นลบ ได้ x กำลังสองลบ x ลบหนึ่ง ได้เหมือนกัน นะฮะ แต่ทางให้ดีน้องควรจะแทนให้เหลือตัวแปรเดียวนะจ๊ะ เพราะจากสมการเบอร์หนึ่งเนี่ยนะฮะ จากสมการเบอร์หนึ่งเนี่ย อันนี้พี่ดอนขอขั้นนะฮะ ตรงนี้นิดหนึ่งนะ เพื่อจะนำมาใช้นะ จากเบอร์หนึ่งเห็นไหมใช้เบอร์หนึ่งอีกแล้วนะ x คูณ y เท่ากับ นี่ลดสองตัวแปรให้เหลือตัวแปรเดียวดีกว่านะ x ย้ายไปหนึ่งย้ายไป ก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งใช่ไหม จากเบอร์หนึ่งนะฮะ x y เท่ากับ x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งแทนเข้ามาในนี้ นี่ไฮไลท์ชัดๆเลยฮะ ค่อยๆเขียนเลยฮะ ซัดเข้ามาในนี้เลย พอซัดเข้ามาในนี้มันจะกลายเป็นอะไร x กำลังสองบวก x y ถูกแทนที่ด้วย x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งแล้วตามมาด้วยบวกหนึ่งตัวเดิมที่มีอยู่ พี่ดอนแทรกด้วยสีชมพูนะ น้องจะได้เห็นชัด x y ถูกแทนด้วย x กำลังสองนะลบ x ลบหนึ่งนะครับ เวลาเดินเร็วเกิน <laughs> นะฮะเรียบร้อยเนาะพรึบเกิดอะไรขึ้นครับ ตัดครับ x กำลังสองบวก x กำลังสองนะฮะ ได้สอง x กำลังสองนะลบ x เท่ากับศูนย์พี่ดอนดึง x ออก เหลือสอง x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์เห็นไหมนะ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับทฤษฎีบท factor นะทฤษฎีบท factor นะสองก้อนคูณกันเป็นศูนย์แปลว่าก้อนใดก้อนหนึ่งต้องมีค่าเป็นเป็นศูนย์มันแปลว่า x ต้องเท่ากับศูนย์หรือสอง x ลบหนึ่งต้องเท่ากับศูนย์นะนะสอง x เท่ากับหนึ่งและ x เท่ากับหนึ่งส่วนสองซึ่งซึ่งเกิดอะไรขึ้นครับ x เป็นศูนย์เราเคยบอกแล้วนี่ว่ามันมันใช้ไม่ได้ ก็แปลว่านี่แหละฮะลอยมาโดดๆ x เป็นหนึ่งส่วนสองได้ไหมพอได้ x เป็นหนึ่งส่วนสองพี่ดอนจะไปแทนในเบอร์หนึ่งเพื่อหา y แล้วนะ พอไหมนะสีเขียววันนี้ขอปิดจ็อบก่อนตอนนี้มันเสร็จละ นะ นะ ไปต่อนะจ๊ะ ลูกศรไปนู่นนะ จากเบอร์หนึ่งอีกแล้ว หนึ่งบวกแทน x เป็นหนึ่งส่วนสองนะ หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสอง y เท่ากับหนึ่งส่วนสองกำลังสอง นะก็คือหนึ่งส่วนสี่ เสร็จปั๊บพี่ดอนไม่ชอบส่วนพี่ดอนเอาสี่คูณตลอด นะเพื่อความสบายใจของตัวเองนะฮะเอาสี่คูณปั๊บได้สี่ สี่คูณปั๊บตัดเหลือสอง สี่คูณปั๊บตัดเหลือสอง y และสี่ตัดสี่ได้หนึ่ง นะสี่บวกสองได้หกย้ายเป็นลบ หนึ่งลบหกได้ลบห้าเพราะฉะนั้นได้ y ออกมาเป็นลบห้าส่วนสอง ครับฟูนะฮะ อ่ะเดี๋ยวรอจดก่อนนะฮะ เห็นไหมโผล่มาอีกหนึ่งคู่ละ นะโผล่มาอีกหนึ่งคู่ละ นะก็คือเอ่อ อะไรนะ x เป็นอะไรหนึ่งส่วนสองกับลบห้าส่วนสอง นะได้มาเรียบร้อย นะหนึ่งส่วนสองกับลบห้าส่วนสองนะ ก็เป็นคู่อันดับที่เป็นจำนวนตรรกยะครับสบายมาก